ยินดีต้อนรับทุกท่านพบกับสาระดี by tc podcast พบกับสาระความรู้เทคนิคที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน
สวัสดีครับ มาเจาะลึกกันหน่อยวันนี้เรื่องร้อนๆเลย การลงทุนปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก นี่ มันท้าทายเนอะ ทั้งเงินเฟ้อ ดอกเบี้ยก็ดูไม่แน่นอนเลย คำถามคือ เออ แล้วเราจะวางแผนการเงินกันยังไงดีล่ะทีนี้ วันนี้เรามีข้อมูลเอ่อที่น่าสนใจจากแหล่งข้อมูลหนึ่งชื่อ ลงทุนรับมือเงินเฟ้อ สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ตอนที่ สามสิบ ครับ ลงมาดูกันว่าข้างในมีมุมมองอะไรเด็ด ๆ บ้าง
ใช่ค่ะ คือปัญหาแรกเลยที่ข้อมูลนี้เขาย้ำมาก็คือเรื่องเงินสดในมือเนี่ยแหละค่ะ มูลค่ามันลดลงเรื่อย ๆ เลยนะ แบบว่าถ้าเงินเฟ้อสัก สาม-สี่เปอร์เซ็นต์อย่างที่เขาคาดคาดกันเนี่ยเอ่อเงินแสนหนึ่งที่เก็บไว้เฉยๆ ปีเดียวก็เหมือนหายไปหลายพันแล้วอะค่ะ
อืมทำให้การหาทางลงทุนเนี่ยมันจำเป็นมาก ๆ เลย
อ๋อจริงด้วย โอเค งั้นเรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่าครับ ภาพรวมทางเลือกการลงทุนที่ข้อมูลนี้เขาชี้ว่าน่าสนใจ มีอะไรบ้างครับช่วงนี้ แต่ก่อนอื่นขอถามพื้นฐานนิดนึงครับ ที่หลายคนอาจจะยังสงสัยทำไมการเก็บเงินสดไว้เฉยๆ มันถึงไม่ค่อย work แล้วอะครับ ในสถานการณ์แบบนี้ สมมุติง่ายๆเลย วันนี้กาแฟแก้ว ร้อยหนึ่ง ถ้าเงินเฟ้อ ห้าเปอร์เซ็นต์ปีหน้าเราอาจจะต้องใช้เงิน ร้อยห้า บาท เพื่อซื้อกาแฟแก้วเดิมนี่แหละ เงินเท่าเดิม แต่ซื้อของได้น้อยลง การถือเงินสดไว้เฉยๆ ก็เหมือนเรายอมให้ค่าเงินเรามันลดลงไปเรื่อยๆ นั่นเองอะค่ะ
อ๋อ เห็นภาพชัดเลยครับผม ทีนี้แหล่งข้อมูลตอนที่ สามสิบ เนี่ยเขาให้ภาพรวมการลงทุนในปี สองพันยี่สิบห้า-สองพันยี่สิบหก ไว้ยังไงบ้างครับ มีปัจจัยอะไรที่ต้องจับตาเป็นพิเศษไหมครับ
ข้อมูลที่เราดูกันมานะคะ สรุปได้เลยว่าปี สองพันยี่สิบห้า-สองพันยี่สิบหก เนี่ยเออความผันผวนน่าจะเป็นพระเอกเลยค่ะ แหล่งข้อมูลเขาชี้ไปที่ สอง ปัจจัยหลักๆ เลย อย่างแรกก็คือเงินเฟ้อที่อาจจะยังไม่นิ่งเท่าไหร่ อาจจะจากปัญหาเรื่องต้นทุนพลังงาน ห่วงโซ่อุปทานที่ยังเออยังไม่คลี่คลายดีนัก อย่างที่ สอง ก็คือทิศทางดอกเบี้ย ที่ธนาคารกลางหลาย ๆ ที่เขาก็ยังอาจจะต้องปรับเปลี่ยนนโยบายเพื่อคุมเงินเฟ้ออยู่ ซึ่งมันก็สร้างความไม่แน่นอนสูงเหมือนกัน การตัดสินใจลงทุนช่วงนี้ก็เลยต้องพิจารณาปัจจัยพวกนี้แบบรอบคอบเป็นพิเศษเลยค่ะ
เข้าใจครับ อืม ฟังดูท้าทายจริง ทีนี้มาถึงส่วนที่หลายคนน่าจะรอคอยแล้วครับ ทางเลือกการลงทุนยอดฮิตที่แหล่งข้อมูลพูดถึง มีอะไรบ้างครับ แล้วมีมุมมองอะไรน่าสนใจสำหรับช่วงนี้เป็นพิเศษไหม เห็นว่ามีทั้งหุ้น คริปโต อสังหา แล้วก็ทองคำด้วย
ใช่ค่ะ ในตอนที่ สามสิบ เนี่ยเขาวิเคราะห์แต่ละสินทรัพย์ไว้ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะคะ อย่างหุ้นเนี่ยแหล่งข้อมูลก็ยังมองว่าเป็นทางเลือกหลักแหละค่ะสำหรับการสร้างการเติบโต แต่เขาก็เตือนเหมือนกันว่าความผันผวนจะสูง โดยเฉพาะกลุ่มเทคที่อ่อนไหวกับดอกเบี้ยมากๆ แต่ก็มีชี้เป้าไปที่กลุ่มที่อาจจะทนทานกว่าหน่อย เช่นพวกกลุ่มการแพทย์ หรือสินค้าจำเป็น อันนี้น่าจะพอรับมือกับเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนได้ดีกว่าค่ะ
อือหือ แล้วคริปโตล่ะครับ เห็นพูดถึงกันเยอะ
คือเหมาะกับสายซิ่ง หรือคนที่เข้าใจแล้วก็รับความผันผวนแบบสุดยอดได้จริง ๆ มีพูดถึงโอกาสจากเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ พวก DeFi หรือ Metaverse อะไรแบบนี้ แต่ก็เตือนดัง ๆ เลย เรื่องความไม่แน่นอนด้านกฎระเบียบ regulation ที่อาจจะเข้ามาเปลี่ยนเกมได้ทุกเมื่อ ใครสนใจตัวนี้คือต้องศึกษาข้อมูลลึกจริง ๆ แล้วก็ต้องพร้อมรับความเสี่ยงเต็มที่เลยค่ะ
โอ้โห ฟังดูหวาดเสียวเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วอสังหาล่ะครับเป็นไงบ้าง
อสังหาริมทรัพย์ ในข้อมูลมองว่าเป็นการลงทุนระยะยาวนะคะ ช่วยกระจายความเสี่ยงได้ดี แต่เขาก็ย้ำเรื่องสภาพคล่องว่ามันต่ำกว่าสินทรัพย์อื่นเยอะเลย การซื้อขายมันต้องใช้เวลา แล้วก็มีค่าใช้จ่ายด้วย แถมยังขึ้นกับทำเลประเภทอสังหาอีก แหล่งข้อมูลก็ไม่ได้ชี้ชัดว่าดีหรือไม่ดีนะคะ แต่ให้พิจารณาเป็นรายกรณีไปมากกว่าค่ะ
ครับ และตัวสุดท้ายทองคำล่ะครับ ยังเป็นหลุมหลบภัยได้ดีอยู่ไหม
ทองคำก็ถูกมองเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยตามตำราละค่ะ ในยามวิกฤต แต่แหล่งข้อมูลเขาก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่า เออยุคนี้ทองคำเองก็มีความผันผวนไม่น้อยเลย แล้วบางช่วงก็ไม่ได้เคลื่อนไหวสวนทางกับตลาดหุ้นเสมอไปเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ อาจจะต้องมองเป็นส่วนหนึ่งของการกระจายความเสี่ยงมากกว่าค่ะ ไม่ใช่ตัวหลักตัวเดียว สิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยที่ข้อมูลนี้พยายามจะสื่อก็คือ มันไม่มีสินทรัพย์ไหนดีที่สุดสำหรับทุกคนหรอกค่ะ การเลือกมันขึ้นอยู่กับเป้าหมายส่วนตัวระยะเวลาลงทุน แล้วก็เอ่อระดับความเสี่ยงที่นอนหลับของแต่ละคนจริง ๆ บางคนอาจจะเหมาะกับหุ้นพื้นฐานดีๆ บางคนอาจจะแบ่งเงินส่วนเล็ก ๆ ไปลุ้นกับคริปโตก็ได้ ประมาณนั้นค่ะ
ฟังดูแล้วแต่ละทางเลือกก็น่าสนใจไปคนละแบบจริง ๆ ครับ โดยเฉพาะคริปโตนี่ดูจะหวือหวาน่าตื่นเต้นเป็นพิเศษเลยเนาะ แต่ก็อย่างที่บอกต้องกลับมาดูตัวเองจริง ๆ ว่าเรารับความเสี่ยงไหวแค่ไหน ไม่ว่าจะนักเรียนที่เพิ่งเริ่มเก็บเงิน คนทำงานหรือใครก็ตามที่มองหาโอกาสอยู่ตอนนี้ สรุปการเจาะลึกจากแหล่งข้อมูลวันนี้เนี่ย หัวใจสำคัญก็คือต้องเข้าใจผลกระทบเงินเฟ้อก่อนเลย แล้วก็ต้องรู้จักเลือกเครื่องมือลงทุนที่มันคลิกกับเป้าหมาย ความรู้และก็ความเสี่ยงที่เรายอมรับได้จริง ๆ ในยุคที่อะไรๆมันก็ดูหมุนเร็ว คาดเดายากไปหมดแบบนี้
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็อยากจะทิ้งท้ายชวนคิดต่อยอดจากข้อมูลที่เราคุยกันไปนิดนึงนะคะว่า นอกเหนือจากประเภทสินทรัพย์เหล่านี้แล้ว มีปัจจัยส่วนบุคคล อื่น ๆ อะไรอีกบ้าง ที่ข้อมูลอาจจะไม่ได้พูดถึงตรงๆ แต่ส่งผลมากๆ เลยต่อการตัดสินใจลงทุนของเราในยุคแห่งความไม่แน่นอนนี้ อาจจะเป็นเรื่องมุมมองต่ออนาคตที่ไม่เหมือนกัน หรือภาระทางการเงินที่ต่างกันไปก็ได้ ลองเอาไปคิดกันดูนะคะ
โอ้โห เป็นคำถามที่ชวนให้กลับไปสำรวจตัวเองจริง ๆ ครับ เอาละครับสำหรับการสำรวจข้อมูลเชิงลึกในวันนี้ก็เข้มข้นมากทีเดียว หวังว่าข้อมูลแล้วก็มุมมองจากลงทุนรับมือเงินเฟ้อ สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบห้า ตอนที่ สามสิบ เนี่ย จะเป็นประโยชน์ให้ทุกคนนำไปปรับใช้กันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ